ประตูแห่งศรัทธาสู่โลกอีกใบ ถ้ำเวฬุวัน วัดวังคัน อันซีนแห่งสุพรรณบุรี ถ้ำลึกกลางหุบเขา ตั้งอยู่ในวัดวังคัน อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี สำหรับลูกหลานพญานาคทุกคน ใครที่อยากจะมาไหว้สักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเพื่อนๆอยากขอเงินได้ทั้งเงิน ถ้าเพื่อนๆอยากขอทองได้ทั้งทอง แต่ถ้าขอทั้งสองอย่างเนี่ย ระวังระวังจะได้ทั้งเงิน ได้ทั้งทอง รวยล่ำเป็นเศรษฐีเลยทีเดียว สำหรับวัดวังคัน หรือถ้ำเวฬุวัน วิจิตรการตางดงามมากๆครับ